กูถามแก๊งเวสป้าแก๊งเนี่ย
พี่กล้องผมมันอัดว่าดูตัวเลขดิตัวเลขวิ่งปะ
ฮะ
ดูตัวเลขที่เกาะที่หมวกดิ มันวิ่งปะมีตัวเลขปะ
วิ่ง
โอเค
วิ่งละ
ฮะ
50 วิ มาถามแก๊งนี้แหละ
ถามแก๊งนี้เหรอถามแก๊งนี้เหรอ
มึนๆแล้วพี่ครับลงภูทรทางไหนครับ
<laughs> พี่สาวเซเว่นสาวเซเว่นพี่สาวเซเว่น พี่ทำงานอะไรอะครับ <laughs> แม่งเสียงโคตรดังเลยอะคันนี้ แรงปะ ตามทันปะ
ไม่ได้ยินเลย
ตามทันเปล่า
เฮ้ยสบาย
<laughs> แน่นอนจริงๆผู้ชายคนนี้ โหเอสพันตูดอย่างสวย เฮ้ย สุดยอดเลยอะ <laughs> เอาเฮ้ยมาไฟแดงอะ อาจารย์ปอนบอกไม่มีใครรอกูเลย <laughs> ปังดีจริงๆนะครับผม ตอนนี้ก็มาทั้งหมดกัน6คันนะครับผม เดี๋ยวชวนพี่ปอนมาขี่สปอร์ตดีกว่า ทางไหนนี่ บ๊ายบาย เฮ้ย อาจารย์ปอนโคตรหล่อ ไม่รู้ทาง <laughs> ชะลอให้พี่เขานำกันนะครับผม นำเลยพี่สัน โอ้ มันเริ่มเทิม โถเอ้ยไม่บอกออกไม่ทัน ออกไม่ทัน ออกไม่ทัน ตายเถอะซาร่าออกไม่ทัน ออกไม่ทันนะครับผมตะกี้ เฮ้ยทางไหนวะ หาพี่สันไม่เจอนะครับผม อะไรพี่ปอน ฮะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า รถพี่สันนี่เท่จริงๆนะครับผม <laughs> เสียวเลย ไม่ได้ยินเสียงรถอาจารย์ปอนเลยนะ งงทางหมดแล้ว โอ้อาจารย์ปอยขี่โคตรโหดเลยว่ะ คลิปนี้ก็อาจไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ขากลับก็ขี่เล่นกันหนุกๆแล้วเดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ทางแบบนี้ผมไม่เคยขี่นะครับผมก็เลยต้องใช้ความเร็วน้อยนิดนึงนะ ก็ไม่ได้ขี่เร็วมาก ก็ต้องเป็นห่วงพี่ปอนที่มาด้วยกันด้วยนะครับผม เฮ้ย โค้งด้วยพี่เบาเด้อ โอ้โห พี่มานัทหายไปเลยอ่ะ พี่มานัทหายไปแล้ว พี่สันแจกสติกเกอร์นะครับผม แล้วพี่มานัทอ่ะ
โอ้ลืมเลย ที่มันนัด เป็นเดียวมาหัว เขาจะเอาเปล่า
เขาติดอยู่แล้วแหละ แล้วเราแยกกันตรงไหนพี่ซันตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงไฟแดงข้างหน้านู้นอ่ะ
อ๋อ เมื่อย พี่ซันแจกสติกเกอร์ เท่ป่ะ
แต่ตู้เย็นที่บ้านได้
ของพี่เหรอขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ตู้เย็นที่บ้านก็ได้นะ
เดี๋ยวติดคันนี้แหละ
แล้วพี่ไปไหนน่ะ
เดี๋ยวแยกกันข้างหน้ามั้งเห็นพี่ซันว่า
พี่อยู่ตรงไหนนะพี่
ไปตรงแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปเส้นรามอินทรา
เมียมึงตามมาเนี่ย เฮ้ยคนละภูมิเปล่า
จะไปทำบ้าอะไรมันไกลไป
รถเล่นไง ไม่ไกลหรอก
ขี่เส้นเกษตรบ้านเราก็ได้
ไกลๆเชื่อกูดิ
ไม่เชื่อ
ทางมันดี
มันมืด
มืดเหี้ยอะไรสนาม
ลมมันแรง
เนาะ
เออ
มาบ้านก็ได้
ดื้อนะพี่ปะ โอ้โห ลมมันแรงผมเคยไปแล้ว แล้วกลางคืนหนูจะไปขี่ให้อันตรายทำบ้าเลยพี่ปอนนี่ก็ นำเลย นำไปเลย ชอบดื้อพี่ปอนเนี่ยโทรหาผมทุกวันอะ ไปเดินทางกันต่อครับผมพี่ซันแจกสติกเกอร์คนละอันอี อยากได้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เขานะครับผม5 ชิ้น100 บาทนะแบบใหม่3 อันและแบบเก่า2 อันนะครับผม ยังไงฝากไปติดตามช่องไบเกอร์ซันของพี่ซันด้วยนะครับผม โอ้ใจเย็นอาจารย์ปอน อะไรวะเนี่ยถนนมันทำไมขรุขระบนสะพานวะ โคตรก่อมเลยอะ โหสะพานน่ากลัวมากนะผมไฟสักดวงก็ไม่มีโอ้โหมีอยู่ดวงเดียว เห็นแค่มือตื้อ โอ้ระวังระวัง โอ้โหมีโค้งอีกต่างหาก ใครไม่เคยมานี่เสียวแน่นอนนะผมตรงนี้ จะบ้า แยกกันตรงนี้เหรอ โอเคพี่ซันน่าจะกลับแล้วนะครับผม แยกกันตรงนี้เหรอพี่ปอน เราแยกกับพี่เขาตรงนี้ใช่ปะ นี่ไฟแดง เราแยกกับพี่เขาตรงนี้ใช่ปะ เราแยกกับพี่เขาตรงนี้ใช่ไหม
ไปแล้วเนี่ยนะ
เอาก็ผมเห็นพี่เบี่ยงออกมา ก็ผมเห็นพี่เบี่ยงออกมาผมก็ตามพี่มา
ไอ้เหี้ยบ้านเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ไปดิน้ำโลด
ใช่ป่ะ
ฮะ
บ้านเราเลี้ยวซ้ายป่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
มึงไม่รู้ทางเหรอ
เออ
รู้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ขี่ผมขี่ไปเรื่อยๆเอาง่ายๆแล้วผมกลับอะ
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายบ้านเราอ่ะ
น้ำโลด ว้ายถนนไม่ดี สายไหนของพระอาจารย์เนี่ย เฮ้ย มีเบิ้ลหึมหึมด้วย แน่นอนจริงๆผู้ชายคนนี้ โอ้ไปถูกแล้วผมเลี้ยวมาแค่นี้ผมก็จำได้แล้ว อีหยังอีกเนาะ